สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธปืนประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับสุดยอดอาวุธปืนนะครับที่มีการใช้งานในกองทัพไทยนะครับ โดยอาวุธรุ่นนี้เนี่ยมีชื่อว่า M109A5 นะครับ M109A5 เนี่ยก็คือมันเป็นอาวุธแบบปืนใหญ่อัตราจรนะครับ ก็คือถูกใช้งานในกองทัพบกไทย และถูกผลิตโดยบริษัท BAE System Land and Armament นั่นเองนะครับ โดย M109A5 เนี่ยเป็นอาวุธที่มีพลังในการยิง และพลังในการทำลายล้างที่มันสูงมากนะครับ และยังมีความคล่องตัวในการใช้ปฏิบัติการ สามารถทำการยิงได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็หลังจากทำการยิงแล้วเนี่ยสามารถเปลี่ยนพื้นที่ในการทำการยิงนะครับ หรือเปลี่ยนตำแหน่งการยิงเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โดยกลยุทธ์ที่หลายกองทัพทั่วโลกนิยมใช้เนี่ยก็คือภายหลังจากการทำการยิงปืนใหญ่ หรือทำการยิงจรวดแล้วเนี่ยหากสามารถกระทำได้นะครับ จะทำการย้ายตำแหน่งของเครื่องยิงอาวุธ เพื่อลดโอกาสการถูกตรวจพบจากข้าศึก หรือถูกทำลายจากอากาศยาน หรือว่าหน่วยทหารของข้าศึกนั่นเองนะครับ M109A5 เนี่ยนอกจากพลังในการทำลายล้างแล้วเนี่ยยังมาพร้อมกับระบบทำการยิงแบบอัตโนมัตินะครับที่ทันสมัย และระบบสื่อสารที่มีประสิทธิภาพที่สูงมาก ความน่ากลัวของ M109A5 เนี่ยถ้าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแค่เราเห็นแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้ถึงพลังที่แข็งแกร่งนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันยังมาพร้อมกับการบรรจุกระสุนได้มากถึง 36 นัดนะครับ และสามารถทำการยิงสนับสนุนเนี่ยเป็นระยะไกลได้ถึง 30 กิโลเมตรนะครับ ถือว่าไกลมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นทหารราบที่อยู่แนวหน้าเนี่ยก็คือสามารถอุ่นใจได้เลยนะครับ ถ้าหน่วยของคุณมี M109A5 โดย M109A5 เนี่ยใช้กระสุนมาตรฐานขนาดของ NATO นะครับ ขนาด 155 มิลลิเมตร สามารถทำการยิงได้มากถึง 4 นัดต่อ 1 นาทีนะครับ ใช้พลประจำปืนเนี่ยประมาณ 8 นายนะครับผม ที่สำคัญเนี่ยมีการใช้งานในหลายประเทศนะครับ เช่นอัฟกานิสถาน ออสเตรเลีย อิสราเอล โปรตุเกสนะครับ แล้วก็ใช้งานในประเทศไทย ในประเทศไทยเนี่ยจากข้อมูลในเว็บไซต์เนี่ยบอกว่ามีประมาณ 20 คัน นะครับ M109A5 เนี่ยถ้าเราดูแล้วนะครับ มันถือว่าเป็นอาวุธที่เหมาะกับสภาพภูมิประเทศและสภาพภูมิอากาศของไทยมากๆเลยนะครับ เนื่องจากความสามารถในการทำการยิงของมันเนี่ยอยู่ในระดับที่ดีเยี่ยม รวมไปถึงความคล่องตัวเนี่ยเนื่องจากว่าประเทศไทยนะครับมีสมรภูมิชัยภูมิที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่านะครับ พื้นที่ทะเล การใช้ M109A5 เนี่ยสามารถทำการยิงได้ทุกสภาพภูมิอากาศนั่นเองครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ